มาดูโชคคนเกิดปีฉลูบอกนะครับดวงปีมะเส็งสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดวันอาทิตย์เลขสองนะ มรณะ ชนอะไรครับเลขสอง มรณะชนอิริจากรายกลายไปดีนะ สามวันจันทร์เลขสามสุภะเลขสามชนอะไรขุมทรัพย์เป็นคนดีนะ สี่กัมมะคนเกิดวันอังคารเลขสี่กัมมะการงานปีนี้ตกมรณะนะการงานไม่ค่อยเด่นนะ เกิดวันพุธเลขห้าที่พึ่งพีครูบาอาจารย์ละพระโชคราภเลขห้าตกอธิบดีนะ ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเผลอๆได้โชคราภเป็นก้อนนะ เกิดวันพฤหัสเลขหกตกพยานะตกราชาชนเสียนะความสะดวกสบายก็ลดถอยลง เกิดวันศุกร์ พระเสาร์ตกแล้วธงชัยปีนี้ระวังจะมีปัญหากับบริวารนะ เกิดวันเสาร์เลขหนึ่ง ตกโลกานะ บริวารพึ่งไม่ได้นะขอให้โชคดีนะครับ